โอ้โอ้ แม่ใหญ่นี่คือขับคือบ่เบิ่งรถแหน่ เป็นได้ทุกอย่างว่าแต่สั่ง ล่าสุด ขนฮอดท่อแล้วพี่น้องบัดนี้ หลังจากขนขี้ดินอยู่นะคะบ่มีรถย้ายท่อนะคะ ก็เลยเอาเจ้ายอดขุนทรัพย์มา ขนท่อนะคะ จงเสาเขาไว้แหน่เด้อหัวหน้า ใจเย็นใจเย็น วินาทีนี้มันหวาดเสียวตลอดเวลาระหว่างขากระจกกับหมอแอมเนี่ยเอา เอา โอ้ยหวาดเสียว เอ้ย อันตราย บรรยากาศฝนตกปรอยๆนะคะช่วงนี้ทีมงานฟ้าบันดาลก็เป็นช่วงเก็บงานนะคะ ช่วงเก็บงาน หน้างานก็สิช่วงนี้ก็รถดำกับเขาเขาเจ้าไปแล่นเขาเบิดแล้วเงียบเหงา รถคันนี้ก็ ที่แรกสิเอาไปแล่นขนข้าวแล้วล่ะพี่น้อง ไว้เถ้าแก่ว่า ให้แล่นเก็บงานก่อนก็เลยได้เอาไว้ เว้ยหวาดเสียวอันทางเทิงแหม เป็นตาหลุดแท้ นี่ล่ะพี่น้องเพิ่นว่าบ่เลือกงานบ่ยากจนบ่อดตาย ว่าแต่มีงานเฮ็ดเบิดว่าแต่เขาเอิ้นใช้ ดีกว่าจอดถิ้มไว้ซื่อซื่อ ข้อดีของเราก็คือรถเราไม่มีงวดนะคะ <laughs> เฮ็ดงานแหน่จอดแหน่ เรื่อยๆชิวๆเราไม่รีบแบบนี้ แต่เป็นไปได้ก็อยากมีงานทำตลอดนะคะบ่อยากจอดดอกรถ เราออกมาหาเงินเนาะจักสิจอดเฮ็ดหยังแม่นบ่แต่ถ้ามันบ่มีงานเราก็ต้องจอด แต่ว่าช่วงนี้ก็ ฝากท้องฝาก เจ้ายอดขุนทรัพย์ไว้กับทีมงานฟ้าบันดาลนะคะพอได้อยู่ได้กินห้าบาทสิบบาทพอได้ตื่มกัน ดีกว่าบ่มีงานเฮ็ดนะคะ เพิ่นใช้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดเบิดนั่นล่ะพี่น้องว่าแต่เพิ่นใช้ ฝั่งนี้ก็กำลังลุยกันอยู่ป๋าเจาะกับหนุ่มเบียร์ ส่วนพี่ต้นก็จะเป็นแผนกวางท่อ วางมาใกล้สุดแล้วล่ะ โอ้หวาดเสียวหวาดเสียว โอเคค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็พามาเบิ่งบรรยากาศหน้างานล่าสุดของทีมงานฟ้าบันดาลนะคะ ใกล้สิถึงฝั่งแล้วใกล้สิได้ ปิด หน้างานแล้วนะคะก็อีกบ่โดนบ่ถึงอาทิตย์ก็น่าสิเสร็จ วางท่อเสร็จแล้วก็เก็บงานฝั่งนี้แล้วก็ ไปหน้างานใหม่นะคะ หน้างานใหม่เราอยู่ที่ไหนเดี๋ยวรอติดตามชมกันต่อนะคะว่าเถ้าแก่เพิ่นสิพาไปลุยงานอยู่ไสนะคะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าวุ้นเส้นสายมันสวัสดีค่ะ